ไหมใช่ไหม
ใช่แต่ถ้ามันมันมัน
จะมีโชคไหม
แต่ถ้ามันเป็นระบบออนไลน์มันได้
แต่ถ้าเป็น หวยออนไลน์จะถูก
มันน่าจะได้นะเออ
อาจจะมีโชคอาจจะนะเพราะว่าอันนี้เราก็
อาจารย์นะ ดูจากหน้าไพ่แล้วเราก็พูดไปตามหน้าไพ่ที่เขาตีความมาโดยลักษณะ
จากความหมายไพ่
เออนะ ก็อย่างเนี้ยเรามานั่งดูเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ วิชาอะไรพิสดารนะฟ้าฟ้าจัดของขวัญมา
เดือนนี้จะได้เป็นแฟนกับพีทไหมคะดูสามวันนะคะ
สามวันนี้ จัดของขวัญมาก่อนครับนะ นะถามว่าลอตเตอรี่ผิดไหมถ้าลอตเตอรี่ไม่ผิดนะเพราะว่ารัฐบาลประกาศอนุญาตให้มันคือการค้าเข้าใจป่ะมันอะไรที่มันออกออก
อ่ะคุณฟ้ามาแล้วค่ะ ฟ้าเดือนนี้จะได้เป็นแฟนกับพีทไหมคะ
ยังอ่ะต้องรอไปก่อนสามวันนี้สามวันนี้
รอต้องรอก่อนดูสามวันนะคะ
สามวันนี้นะเออ อย่าง อย่างมีคนถามผมแบบเนี้ยผมก็ต้องถามว่า
เหมือนต้องดูสถานการณ์ไปก่อน
ถ้าเงินเข้าแผ่นดินนะก็ถือว่าอนุญาตเงินเข้าแผ่นดินนะ